ไหนเนี่ยคืออะไรเนี่ย ฮะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
ปืน
ปืนเหรอ
ปืนปืน
ใช้ทำจากอะไรรู้จักป่ะทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากต้นกล้วย เหรอคะ
ก้านกล้วยเหรอ
เออ
อ๋อก้านกล้วยไหนเล่นยังไงไหนเล่นโชว์หน่อย เล่นยังไงเอ่ยไหนไหนดูซิ ไหนไหนลองดูอ่ะไหนเล่นยังไงอ่ะลองดูลองดู นี่น้องมาริยาใช่ไหมนี่ น้องใบบัว นี่เขาจะเล่นปืนโชว์นะครับ ลองดูลองดูทางไหน อ่าไหนเล่นยังไงวิธีเล่น นี่ง้างออกมาแล้วเหนี่ยวไกเหนี่ยวไกแล้วก็ยิงเหรอเตรียมยิงใช่ไหม นี่ <laughs> นี่วิธียิง เขาเรียกปืนก้านกล้วยเหรอไม่ใช่มาก้านกล้วยนะ อ่ะลองยิงโชว์นี่ <laughs> โอ้โห นี่วิธีเล่น ปืนก้านกล้วยของเล่นยุค เก้าสิบ เลยนะครับของให้ นี่โอ้โหเพราะด้วยเสียง นะขออีกรอบขออีกรอบเสียงเพราะแค่ไหน ขออีกรอบขออีกรอบ ฟังเสียงเพราะแค่ไหนฟังเสียงครับ อืมเพราะมากเสียงโอเค